ใครที่กำลังคิดหาร้านเติมเกมให้ต่อต้นนะคะ 22 แนะนำนะครับผมอัคคีช็อปรับเติมเกม รับเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไว ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย 100% การันตีด้วยต่อต้นนะคะ 22 ครับผม แอด LINE อัคคีช็อปได้เลยนะครับ หรือจะทักไปที่เพจอัคคีช็อปรับเติมเกมใน Facebook ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ต่อต้นนะคะ 22 นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนักเตะ ที่ชื่อเทอร์รี่อองลีกันนะครับผมโอ้โห ST โน 1ของอาร์เซนอลเลยนะฮะโอ้โหแบบสมัยที่อองลียังอยู่อาร์เซนอลนี่คือแบบตัวความหวังอะตัวความหวังหมู่บ้านนะฮะครับผมแล้วเรามาดู stat ค่าพลังไส้ในของเทอร์รี่อองลีกันนะครับ โอ้โห เห็นคร่าวๆแล้วก็บอกเลยว่าแบบสุดจริงๆนะฮะเอาละครับเราไปดู stat ไส้ในของเทอร์รี่อองลีนะฮะครับผมโอ้โหเห็น stat ไส้ในแล้วรู้สึกว่าแบบกองหลังขนลุกอะแค่นี้เลยครับกองหลังขนลุกแน่นอนโอ้โหเรามาดูฝีเท้าความเร็วของเทอร์รี่อองลีครับ stat รวม169 169นี่มันเร็วกว่า R9 ตัว 105นะครับผมโอ้โหแล้วมาดู stat การยิงรวม151โอ้โห151ก็ถือว่าคมเลยนะครับผม การส่งบอลอันนี้111เราไม่ต้องไปสนใจครับเพราะว่า <laughs> กองหน้ามันส่งบอลไม่ดีอยู่แล้ว <laughs> ครับผมการเลี้ยงบอลนะครับโอ้โห157การเลี้ยงบอลนี่ก็ถือได้เลยว่าแบบเป็นการเล่นที่แบบเล่นปีกที่เล่นกองหน้าได้นะครับโอ้โหแบบสุดยอดคือการเลี้ยงบอลนี่คือแบบสุดยอดแล้วฮะการตั้งรับก็รู้ๆกันอยู่ครับ <laughs> อองลี66ครับผมแล้วก็สภาพร่างกาย115ก็ถือว่าโอเคครับผมส่วนสูงของอองลี188ก็โหก็ถือว่า perfect เลยนะหุ่น perfect เลยความสูงนะน้ำหนัก83ครับถนัดเท้าซ้าย4เท้าขวา5ครับทีมชาติฝรั่งเศสไอคอนของเรานะครับอองลีตัวนี้ครับผมเรามาดู skill ติดตัวของเทอร์รี่อองลีนะครับที่ EA ให้มานะครับผมก็ถ้า skill ติดตัวของอองลีก็คือมีท่ารูเล็ตนะฮะถ้าดีใจจะเป็นสไลด์เข่าแล้วก็ยกมือขึ้นนะผมส่วนคุณสมบัตินะครับมียิงโค้งแล้วก็เหนือชั้นนะครับแล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ยิงไซก้อยโอ้โหถือว่าอองลีได้ปั่นโค้งแล้วก็ไซก้อยมาก็ถือว่าเป็น ST ที่ครบเครื่องเลยครับผม แล้วก็มาดู work rate กันครับผม work rate ของอองลีครับ อัตราการบุกสูงนะฮะ อัตราเกมรับต่ำก็ถือว่าสวยเลยนะครับสำหรับ ST ขึ้นสูงไม่ค่อยลง ก็ถือว่าโอเคเลยครับผม เอาละครับเรามาดูตำแหน่งของเทอร์รี่อองลีกันนะครับผมว่าเล่นได้ตำแหน่งไหนบ้างก็มี ST แล้วก็ LW นะครับ ที่สามารถเอาไปลงแล้ว OVR ลดน้อย หรือว่าไม่ลดเลยนะครับ ถ้าเป็น ST ก็ไม่ลดเลย แต่ถ้าเป็น LW ก็จะลดหน่อยนะครับ ส่วนพลังงานก็ให้มา 4 ดาวครึ่ง ถ้า skill ก็ 4 ดาวครับผม แล้วเรามาดูแต้ม skill กันนะครับผมว่าเราอัพอะไรกันบ้าง อันที่ 1 นะครับ เป็นการยิงอัพแค่ 1 นะครับ การยิง แล้วก็เป็นสายฟ้าครับ อัพไป 3 เลยพออัพ 3 แล้วมันจะปลดล็อก skill โต้กลับ เราอัพเพิ่มอีก 1 ครับผม ก็ผมว่าดูรวมๆแล้วก็อองลีนะครับผม จากการที่ดู stat ดูการเล่นแล้ว ความเร็วนี่ผมให้ไปที่ 5 ดาวเลยนะครับ ส่วนการจบสกอร์นี่ผมให้ 4 ดาว ความแข็งแกร่งผมให้ 4 ดาวครึ่งนะครับ แล้วก็ส่วน AI ของอองลีผมให้ 4 ดาว แล้วก็ความคุ้มค่าผมให้ 4 ดาวนะ เพราะว่าราคาจะแรงไปนิดนึง แต่ก็ถ้าเล่นได้เล่นก็สุดยอดครับผม ผมว่าไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผม และเดี๋ยวเราไปชมเกมการรีวิวกันเลยครับผม ครับผมหลังจากที่ผมได้เล่นแล้ว ผมก็รู้สึกว่ามันโอ้โหเอาแบบไม่องไม่อวยนะ ผมว่าความเร็วสุดยอดนะจี๊ดจ๊าด smart ดุ้งมาก ความคมผมก็ยังมีบางจังหวะนะที่มันยังยิงไม่ค่อยดีนะ แล้วก็ส่วนเรื่องการเลี้ยงบอลในนี้ผมว่าเลี้ยงบอลหันหน้าเข้าหานะ ผมว่าคล่องเลยนะ ถือว่าคล่องเลย แต่จะติดปัญหาที่เรื่องที่แบบเวลาพลิกบอลอะไรเงี้ยครับ ผมว่าอองลียังช้าอยู่นะ มันไม่ได้แบบพลิกปุ๊บปั๊บเหมือนเอ็มบัปเป้นะ ถ้าเอามาเปรียบเทียบกันนะ แล้วก็ส่วนเรื่องการแบบพลิกยิงอะไรเงี้ย ผมว่าอองลีช้าอยู่ครับ ปัดจออะไรเงี้ยเหมือนจะยังไม่ได้ปรับจากตัวเก่ามากเท่าไหร่นะ เรื่องแบบพลิกปุ๊บแล้วก็ปั่นอย่างเงี้ยอองลีมันเหมือนมันจะง้างนานกว่าปกตินะ แล้วก็บางมุมที่ผมคิดว่าที่ผมยิงแล้วแบบโอ้โหไซส์ก้อยติดแน่นอน ติดไซส์ก้อยแน่นอน อองลีก็ยังไม่ติดนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ แต่ความคมผมก็ยังถือว่าโอเคนะครับ แต่ไม่ได้ถึงกับขั้นดีดีดีมากเลยอะไรอย่างนี้ แต่ก็โหดอยู่ครับ ความเร็วความคล่องตัว ถือว่าสมดุลฮะ อาจจะยิงไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่แต่ความเร็วความคล่องตัวผมว่าสุดยอดเรื่อง speed เรื่องการสับ ขนาดหัวเหลืองอะดูดิลูกนี้หัวเหลือง โอ้โห หัวเหลืองยังฉีกอะฉีกแบบฉีกกระจายไปเลยอะ แล้วก็คนที่แบบสงสัยนะว่าแบบ อองลีมันจะไหวปะวะอองลีมันจะไหวไหมอย่างเงี้ยผมมองว่าอองลีนะ สุดยอด ความเร็วทุกอย่างมันครบอะครับ มันอาจจะติดแค่เรื่องเท้าสี่อย่างที่ผมบอกครับว่าแพทหน้า อาจจะต้อง คิดอีกทีนึงอะครับว่า จะเล่นได้หรือเปล่าเพราะว่าแพทหน้ามันอัพเท้าสี่ให้ปัดจอแบบง่อยขึ้นอะไรอย่างนี้เราต้องรอดูครับแต่ก็อย่าเพิ่งกระโตกกระตากไปครับผม แพทนี้แต่แพทนี้อองลีผมว่าไหวเลยไหวชิว เอ็มบัปเป้ชิดซ้ายไปเลยเจออองลีตัวนี้ ครับผมแล้วเดี๋ยว เรามาชมเกม เต็มกันเลยนะฮะผมโอ้โห แรงอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่เราอย่าไปวัดกันที่แรงฮะ <laughs> เพราะตอนนี้แรงน้อยๆก็โอ้โหเก่งๆกันขึ้นมาเยอะครับผมตอนนี้เกมกำลังบูมนะ คนแรงน้อยๆก็ประมาทไม่ได้เลยนะ เอาละครับผมเรามาดูเกมเต็มของเชอรี่อองลีกันนะครับผมว่า จะจัดจ้านย่านนี้หรือเปล่านะฮะหรือว่าจะย่านข้างหน้าจะไหวไหม <laughs> เอาเดี๋ยวเราไปรอดูนะฮะโอเคครับผม ทีมผมมันจะเป็นสีดำนะฮะสีดำแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นสีขาว เริ่มเกมมาเขาก็ครองบอลโอ้โห แรงล้านนะอย่าไปหมิ่นนะผมบอกเลยนะชั่วโมงนี้นะ คนเก่งๆแบบขึ้นมากันไวมากครับแล้วลุยต่อไปแล้วก็กดโอ้โห ชีโนล่า ตอกลูกนี้แบบโอ้โหหลังแทบเดาะเลยนะฮะต่อต้นโอ้โห คมจริงๆนะชิโนล่าลูกนี้ สุดยอด เอาละอย่าไปยอมดิต่อต้นบอกอย่าไปยอมมาที่อองลีแล้วครับ ตอนนี้ยิงโย่ ก็เริ่มเซตกันแล้วครับโอ้โหเจาะยากนะฮะ แผนต้นไม้แล้วก็ทำชิ่งกันเข้ามาโอ้โห ดูดิกลางเขาโยเยโยเย บอกเลยนะประมาทไม่ได้นะแรงล้านแรงอะไรอย่าไปหมิ่นนะครับผม อย่าไปหมิ่นเงินน้อยไม่ใช่ <laughs> แล้วครับมาที่อองลีแล้วเข้าซ้ายแล้วโยกมาแล้วยังไง กลับมาแล้วโอ้โห อย่าให้อองลีได้หันหน้าใส่เลยผมบอกเลยนะตัวเนี้ยหันหน้าใส่แล้วแบบโอ้โหแล้วแต่การเลี้ยงมันก็อย่างที่บอกแล้วครับโอ้โหคล่องจวดจ้าจวดจ้าไปเลยอ่ะ โอ้โหของดีเลยนะผมบอกเลยแต่แพทหน้าเราต้องรอดูอีกทีนะฮะ อย่าเพิ่งกระตกกระตากตื่นกระต่ายตื่นตูกันไป <laughs> แล้วครับเขาก็ทำเกมขึ้นมาแล้วแทงลูกนี้โอ้โหไม่ออฟไซด์แล้วเป็นเรื่อง <laughs> แต่อองลีครับผมบอกเลยว่าแพทนี้มัน <laughs> ความเร็วมันแบบแต่อาจจะยิงไม่ดีอาจจะยิงไม่ดีนะ ไม่ถึงกับดีมากแต่ก็พอยิงได้อยู่ครับแต่มุมที่แบบบางทีมุมที่น่าเข้ามันก็ไม่เข้าอ่ะ อันนี้เราต้องรอดูว่าเขาจะปรับ AI ให้อีกไหมนะ เรื่องการยิงนะ แต่เรื่องความเร็วก็คือตอนนี้แบบ โอ้โห top class มาก อองลีคือสุดๆละ ST แล้วก็มาชมเกมกันต่อซีดานมาที่กาก้าแล้วทำชิ่งกันมาชิโนล่ากลับมาที่พี่เหยินพี่เหยินยังไงหามุมอยู่แทงมาที่อองลีอองลีโยกซ้ายขวาแล้วก็ เห็นไหม อย่างที่ผมบอกไหมครับว่าอองลีมันแบบจังหวะพลิกตัวมันช้าแล้วก็จังหวะปัดจออย่างเงี้ย มันจะง้างนานกว่าปกตินิดนึงครับมันเป็นตั้งแต่ตัวเก่าแล้วอันนี้ผมสังเกตมานานแล้วอองลีมันเป็นตั้งแต่ตัวเก่าพวกตัว LW แล้วนานแล้ว แต่ตัว LW เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ สับมันจะไม่ได้เร็วแบบอองลีตอนนี้นะแบบเร็วตั้งแต่ต้นเลยมันจะแบบ ไปเร็วช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายนะแต่ตัวนี้มันคือมาแบบหูยสับทีแบบ สับละเอียดอะอย่างเงี้ยสับละเอียดอะ <laughs> นั่นแหละครับผม ครับมาที่อองลีโอ้โหเนี่ยนะพลิกตัวแบบ มันพลิกตัวช้าไปนึงจับบอลยาวไปนิดนึงนะอองลีนะตั้งแต่เล่นมาหลายๆเกมแล้วก็รีวิวก็ ช้าไปนิดนึงแต่ดูลูกนี้แล้วสับ เจอท่าปูนาใครสับไวใครสับผ่านก็เอาไปเถอะ <laughs> โอ้โหปูนาขาเกนะ AI สุดๆจริงๆโอ้โหแล้วก็นี้กดอองลีไปแล้วครับอองลีโยกซ้ายขวา ขวาโอ้โห มันยึกยักยึกยักยึกยักจริงๆนะอองลีโอ้โห อย่าให้พลิกหน้าใส่นะผมบอกเลย ถ้าพลิกหน้าใส่อะเป็นเรื่องอองลีอะโอ้โหแต่ถ้าหันหลังอยู่แล้วพลิกอะเป็นเรื่องเหมือนกัน <laughs> เป็นเรื่องทีมเรานะ โอ้โห อย่าให้หันหน้าใส่นะอองลีตัวเนี้ยผมบอกเลย สับกระจายคล่องด้วย ติดที่เรื่องพลิกตัวอย่างที่บอกครับพลิกตัวแล้วก็เรื่องปั่นโค้งนะ แล้วครับตูเล่มาที่ชิโน ออกมากาก้า หาอยู่หามุมแทงแล้วแทงแล้วครับมาที่อองลี ปัดเจาะ เห็นไหม เนี่ยมุมแบบเนี้ยอองลีมันแบบมันไม่เข้าอ่ะผมว่าถ้าเป็นตัวอื่นอาร์ไนเงี้ยอาจจะแบบเสียบไปแล้วนะลูกนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงไม่เข้านะมุมแบบนี้นะอองลี งงเหมือนกันว่ะ แต่เรื่องความเร็วก็คือมันแบบมันทดแทนได้เลยนะ สำหรับคนที่แบบชอบสับสายสับนี่อองลีนี่คือแบบโคตรใช่ แข็งแกร่งด้วยนะสูง188สภาพร่างกายโคตรดี น่าสนใจมากนะแต่ราคาก็แอบแรงอยู่ 2,000 ตอนนี้ไม่รู้ลดหรือยังนะ มาที่อองลีเลนเชงแล้วล็อกอีกแล้วก็กดซ้าย มันยังติดบล็อกอยู่นะ เอาละครับมาที่คาฟู เอาแล้วครับคาฟูตูเล่แล้วซีดานแทงมาลูกนี้แล้วอองลี อยู่ถูกที่ถูกเวลา เสาแรกคมๆมานะครับโอ้โห ของจริงว่ะ ถ้ามุมนี้ไม่เข้าก็เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องรีวงรีวิวกันแล้ว <laughs> ก็โอ้โห นัดนี้อองลีกดไป 3 เม็ดแฮตทริกเลยครับพลิกกลับมาจะโดนนำ 1-0 นะ พลิกกลับมาได้เพราะอองลีเลย สุดยอดยิงนัดนี้ แล้วนี่ครับผม โอ้โห อองลี 3 เม็ดนาทีที่ 24 64 แล้ว 90 บวก 1 นะฮะโอ้โห โอเคครับผมขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ